คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบเที่ยงนะสำหรับวันจันทร์วันเริ่มงานของใครหลายๆคนนะครับผมมาดูกันว่าในกลุ่ม Lucky Time ของเราครับจะแจ้งเกมอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ สำหรับในรอบเที่ยงนะครับอ่าพี่ดอนดึงดาวนะครับเป็นคนแจ้งมาก็สำหรับค่าย พี จี ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่เกมครับผม พี พี สองเกมแล้วก็โจ๊กเกอร์อีกสองเกมนะครับ มาเดี๋ยวอัปเดตสมาชิกให้ดูกันสักนิดละกัน อ่าสำหรับสมาชิกในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามกลุ่มแล้วนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองครับเต็ม สองพัน คนเป็นที่เรียบร้อยครับผมกลุ่มสามตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกสิบห้าคนครับผมแล้วก็กลุ่มน้องใหม่ของผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่โอ้โห สามพัน คนเข้าไปแล้วครับสมาชิกรวมกันนี่โอ้โหดูครับ แปดพัน กว่าคนเข้าไปแล้วโอ้โหเพื่อนๆครับเพิ่มขึ้นทุกๆวันจริงนะสำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเราครับ มาครับเดี๋ยวให้ดูรีวิวในกลุ่มกันสักนิดละกัน สำหรับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับผมแล้วก็จะมีบอกครับถึงช่วงเวลานะครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนเกมมันกำลังแจกอยู่ครับ อ่าเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับถึงมันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปคลิปนี้ละกัน โอเคประมาณนี้ครับผมนะ มาครับสำหรับในเช้าวันจันทร์แบบนี้ครับเดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆไป อ่าหมุนพี่แปะกันหน่อยละกันนะครับเปิดเลิกกันซะหน่อยนะ <laughs> เมื่อกี้มีแจ้งมาพอดีนะสำหรับช่วง Lucky Time ครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ โอเคมาครับแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins กับรอบเที่ยงในช่วง Lucky Time กันอีกเช่นเคยนะครับนะมาวันนี้กับทุนแปดร้อยบาทเดี๋ยวพาเพื่อนๆมา ล่าเงินหมื่นกันอีกดีกว่านะอ่ามาครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยเบ็ดหกบาทแล้วกันนะครับสำหรับในรอบเที่ยงนี้ครับผม มา ประเดิมรอบแรกไปก่อนครับ เขาเรียกว่าเป็นการเช็คดวงนะครับเพื่อนๆครับ มาสำหรับในรอบแรกนี้ครับ เดี๋ยวเรา เช็คดวง อ่า เอากลางๆแล้วกันเพื่อนๆครับ เอาคูณสิบสองแล้วกันนะ มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคครับ ไปครับ สำหรับในรอบแรก มา เปิดมาสวยครับ คอมโบยังไม่มานะครับ โอเคได้เจมาครับผม ลูกสิบว่าไง โอเคได้ประทัดมาครับ ชิงฉาบลูกสิบ โอ้โห มาขอแบบ เช้าวันจันทร์ขอแบบ แจ่มๆหน่อยนะ พี่แปะครับ ยังไง โอ้โห ยังไงเพื่อนอีกสองหมุนครับ ชิปหายแล้วครับเพื่อนๆครับ รอบแรกกู นั่นไงครับผม ไอ้อะไรกะ โอ้โห รอบแรกก็เล่นกูแล้วพี่แปะครับ อือหือ แล้วดูด้านนอกครับ โอ้โห ดูครับ คอมโบมาไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห มึงด้านในมึงไม่เป็นแบบนี้วะเพื่อน โอ้โห ดูด้านนอกแม่งได้ ไอ้เหี้ยได้เยอะกว่าด้านในอีกครับเพื่อนๆครับ มาสงสัยคูณสิบสองจะไม่ค่อย work นะ เดี๋ยวเราลองรอบนี้คูณสิบแล้วกันเพื่อนๆครับ โอเค มา รอบที่สองครับ เออ เปิดมาแบบนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย แม่ง เปิดมาสวยๆนี่หลังๆแม่งชอบไม่จ่ายนะครับเพื่อนๆครับ โอเค แต่ว่ายังได้อยู่เพื่อน วายตั้งได้เคครับผม สวย โอ้โห ชิงฉับได้ไหม ขอเหอะ ไอ้เหี้ย ชิงฉับมาเถอะเพื่อน สวยครับผม โอ้โห มา สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ โอเค ค่อยใจชื้นขึ้นหน่อยครับผมเพื่อนๆครับ มาเราได้ทุนคืนมานะครับผม จากที่เสียไปรอบที่แล้วนะ และยังเหลืออีกห้าหมุนครับผม มามาลุ้นว่าจะได้แถมอีกสักนิดหรือเปล่านะครับ โอเคได้เจมา อื้อหือ อีกสองหมุนครับผม มา ประทัดไหม โอเคสวยครับ วายตั้ง ประทัด ซองแดง เออ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ โอ้โห โอเค ถือว่าเราได้คืนค่อนข้างจะไวนะครับเพื่อนๆครับ คือไม้ที่สองเราก็ได้แล้วนะ มาอารมณ์เหมือนแบบเริ่มกันใหม่นะ <laughs> เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ครับผม โอเค ได้แถมมาอีกครับ ลูก A ลูก J มาต่อเนื่อง เปลี่ยนมาสวยๆ โอ้ย โอเคครับไม้นี้ได้มาเท่าไหร่เจ็ดร้อยกับอีกสี่สิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆครับ มา แสดงว่าเบ็ดสิบค่อนข้างจะโอเคอยู่ครับผม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายนะครับเพื่อนๆครับ รู้สึกเหมือน หน่วงๆนะครับโอเค scatter มาครับผม ลุ้นกันครับ ของฟรีเรียบร้อยครับผมโอ้โห ดู แล้วคือบทจะมามันก็มาแบบ ง่ายๆนะ โอเคของฟรีครับเราเอาคูณสิบพอครับผมนะ จริงๆปกตินี่ถ้าให้ผมแนะนำนี่คือไม่ไม่ควรจะกดด้วยซ้ำนะครับสำหรับของฟรีนะ โอเค ยังไงของฟรีครับเออ แต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะหน่วงๆว่ะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างครับโอ้โหแปะหัวแปะนอนมาแบบนี้โอ้โห ไอ้เหี้ย เห็นแค่หนวดไอ้สัส โอ้โหแล้วสามตัวครับผมโอเคไม่เป็นไร ปล่อยไปครับไม่มาก็คือไม่มานะครับเพื่อนๆครับ โอเคได้เคมาดอกนี้ว่าไง โอ้โห มาตามทุนอีกสามสิบบาทครับอย่างน้อยอย่าน่าเกลียดนะขอทุนคืนก็ยังดีครับผม เอ้ยมา โอเคเฮ้ยแปะนอนมาอีกแล้วเพื่อนครับถึงไม่ถึงปลาทองเพื่อน โอ้โห อีเหี้ยเห็นแค่หนวดไอ้สัตว์เอ้ยสองรอบครับเพื่อนๆครับ โอ้โหไม่มาจริงครับผม โอเคไม้นี้ก็ยังถือว่าบวกอยู่นะครับถึงจะ นิดหน่อยก็เถอะนะแต่ว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับมันโผล่มาสองรอบแล้วครับพี่แปะนะ มันอาจจะมาเพื่อนๆครับ มันอาจจะแบบว่าเอ้ย ยึกยักยึกยักไง ใช่ไหม มารอบนี้แหละต้องมาครับ คูณสิบเอาให้ผ่านก่อนนะ <laughs> โอเคไปครับคูณสิบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ตัวคูณนี้มันยังจ่ายอยู่นะครับเพื่อนๆครับผมน่าจะอยู่ยาวๆนะคูณสิบถ้ามันยังจ่ายต่อเนื่องนะครับ แต่นี้มารอลุ้นแปะนอนกันต่อนะ โอ้โหเมื่อกี้มันโผล่มาสองรอบอะ โอเคมาลูกเคลูกคิวครับต่อเนื่องสองแดงดอกนี้สี่ร้อยยี่สิบไปเพื่อน ประทัดว่าไง บาโถเอ้ย โอเคครับได้มาห้าร้อยแปดสิบบาทครับอีกสามหมุนของเราครับผม อย่าเงียบเพื่อน ลูกเจ ยังไงเพื่อนเปลี่ยนมา สวยๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ต่างกับรอบที่แล้วเลยครับเพื่อนๆครับ ได้มา แปดสิบ กว่าบาท โอ้โห เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน เริ่มจะหน่วงๆนะ ใครเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่เน็ตกูวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ โหดูดูดายด้านนอกครับ คือแบบตัวแพงทั้งนั้นเลยนะ แต่ด้านในมึงเสือกไม่จ่ายนะเพื่อนๆครับ ทะลึ่ง โอเค ได้เจครับผม ต่อไหม โอเค ไปต่อเพื่อน มาครับอีกหนึ่งรอบครับผม ขอแบบนิ่มๆครับ เอ้ย สบาย ไปครับผม โอเค เปิดมาสวยครับ เปลี่ยนมาแจมแจม โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนครับ วายแตกสองแถวแบบนี้ กบ ไป โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลูกเอต่อเนื่อง ยังไงเพื่อน เออ นี่สิ มาครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม โอ้โห ตอนนี้เหลือแปะนอนอย่างเดียวครับเพื่อนๆครับ มาอีกห้าหมุน ยังไง ได้มาแถมครับผม มาประทัด ลูกเค ไปเพื่อน ไหลยาว ไหลยาวไปเพื่อนครับ ลูกเค ลูกคิว เออ โอ้โห ไปต่อ ยังได้ต่อครับผม เปลี่ยนมาแจมๆ เอ้ย อีก สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ อีกสี่หมุน มาต่อลูก เอ ว่าไงเพื่อน โอ้โห ตามคำขอครับผม เปลี่ยนมายังไง ไม่ได้ครับ โอ้โห อีกสองหมุนเพื่อนครับ เฮ้ย ไหลว่ะ ไม้นี้ ยังไงเพื่อนครับ อีกสองหมุน อีกสองหมุนครับ หมุนสุดท้าย โอ้โห ไม่มาครับผม อืม แต่ก็ถือว่า เบ็ดสิบมันมาอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ดูครับ ยังไง ยังได้อีก โอ้โห แตกนอกไหม แตกนอกไปไหมเพื่อนครับ เออ ไหลต่อ โอ้โห ดู แตกนอกไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเพื่อนๆครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เริ่มมาในทิศทางที่ดีครับผม มารอบนี้ เบ็ด ยี่สิบ บาทครับ คูณสิบ เบรก โอเค ไปครับผม คูณสิบมันมาว่ะเพื่อนครับ นี่เราเล่นมาถือว่า บวก ค่อนข้างจะเกือบทุกรอบเลยนะสำหรับคูณสิบในรอบนี้ครับ ไปเสียไม้แรกนะเราไปเล่นคูณสิบสองไว้นะครับ ไปต่อยังไง โอ้โหอีกสามหมุนครับผม ไอ้เหี้ยพอกูชม แล้วก็เล่นกูเลย แน่เลยครับเพื่อนๆครับ หมุนสุดท้ายครับผม ไม่มาคือเรียบร้อยนะโอเคได้เคมา เอต้องมาแล้วแหละ โอเคขอสิบก็ได้เพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย กูชมชมปุ๊บเล่นกูปั๊บเลยไอ้แปะ ปะโถเอ้ย โอ้ยดูกบเพื่อนๆครับโอ้โหกบช่องหนึ่งกูขอเถอะเพื่อนแตกนอกต้องมาแล้วกบ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งชอบยั่วให้แบบดีใจนะ มาครับอีกหนึ่งรอบ เอาผมขออีกอีกรอบแล้วกันนะคูณสิบเพื่อนครับ โอเค คือถ้าไม่มารอบหน้าอาจจะต้อง ขยับเบ็ดเอ้ยขยับตัวคูณหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคเปิดมาสวยแบบนี้อีกแล้วยังไงโอเคขอสิบช่องหนึ่งเพื่อนครับ อือหือ โอ้ถ้าสิบมาเมื่อกี้เชื่อมต่อเคสเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆครับ เสียดายนะ โอ้โห ยังเงียบอยู่ครับ โอเค โอ้โหเย้ย เล่นกูอีกแล้วมั้ง โอเคเออวายตั้งครับซองแดง ไปเพื่อนครับโอ้โหกลับมาแล้วเพื่อนๆอีก หนึ่งพันสองร้อย ลูกสิบลูก เอ ครับผมลูก เค ต่อเนื่องไปเพื่อน อย่าหยุด เออ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทครับอีกสองหมุนมา โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดครับเพื่อนๆครับโอ้โหเมื่อกี้ถอดใจแล้วนะ โอเคได้ เค มาเปลี่ยนมาสวยเพื่อนไม่สั่นได้ปลาโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับลูก เอ ต่อเนื่องไป ยังไงบังกรโอ้โหสั่นเพื่อนๆครับ โอเค ไม้นี้ครับ สองพันเก้าร้อย กับอีกเจ็ดสิบบาทครับผม โอเค พอดีกว่าเพื่อนๆครับนะ ขอเก็บทุนไว้ดีกว่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่น่าจะแจกกันนะเพื่อนๆครับโอเคเอาเป็นว่าขอ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับในรอบนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับในรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ